ก็ต้องสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมนายบูมก็จะมากล่าวเกี่ยวกับเรื่อง100,000 Subscribe นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ยังไม่กี่ sub เนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกอยากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆเลย สิ่งที่ทำให้ผมได้มาถึงจุดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคำติคำชม ทุกๆคำที่พี่น้องทุกๆคนเนี่ยเคยมีให้ผมนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆของผมนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือมาตลอด ขอขอบคุณผู้ติดตามช anel ที่แสนน่ารักทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ ให้ความเฮฮาให้ความสนุกไปด้วยกันมาตลอดครับ ผมขอสัญญาครับว่าจะทำคลิปสนุกๆเนี่ยให้ทุกคนได้ดูต่อไปแน่นอนครับ และขอสัญญาอีกครั้งว่าต่อให้อนาคตจะเป็นยังไง ตัวผมจะดีร้าย หรือว่าเกิดอะไรแค่ไหนเนี่ย ผมก็จะไม่มีวันทอดทิ้งพวกคุณอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่ให้โอกาสและติดตามจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ ช่วงนี้เนี่ยตัวผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ต้องขอไปจริงๆครับ คือไม่มีเวลาอัพเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะไม่อัพนี่ใช่ไหม ยังไงก็ขอให้ติดตามช anel ไว้ครับบ่าวบูมจะรีบทำคลิปให้ได้แลกันแน่นอนครับ ก็ บ่าวบูมไม่มีอะไรจะกล่าวแล้ว <laughs> นะครับ ก็ขออวยพรสั้นๆละกันนะครับ ก็ใครที่คิดทำอะไรเนี่ย ใครที่หวังในสิ่งไหนเนี่ย หรือว่าใครที่ คิดอยากจะสำเร็จในสิ่งใดเนี่ยบ่าวบูมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกคนครับนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมากล่าวอะไรนิดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันในอีกทีในรายการ OPZTV กับผมบ่าวบูมครับนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ วันนี้ผมบ่าวบูมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม